สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
นุศราค่ะ
รับงานอะไรไปทำคะ
พรมค่ะ
ใช้ระยะเวลาในการทำเท่าไหร่คะ
ประมาณ สี่ เดือนค่ะ
ส่งงานครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งที่ หนึ่ง ค่ะ
จะรวมรับเงินจากร้านโพธิ์ทองจำนวนเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
ทำตั้งสี่เดือน
ท่านทราบโฆษณาของทางร้านโพธิ์ทองจากที่ไหนคะ
เอ่อ เว็บไซต์ค่ะ
จ้ะก่อนที่ท่านจะมาทำท่านมีความรู้หรือเคยทำงานเกี่ยวกับงานฝีมือมาก่อนบ้างหรือไม่
อ๋อ ไม่มีค่ะ
มีความรู้สึกเกี่ยวกับการรับงานไปทำที่บ้านเพื่อทำเป็นรายได้เสริมอย่างไรคะ
ก็เป็นงานอดิเรกที่แบบใช้เวลาที่แบบโอเคให้มันมีประโยชน์ให้มันมีคุณค่าค่ะ
ก่อนที่ท่านจะมาทำกับร้านโพธิ์ทองท่านเคยได้ยินคำแนะนำหรือคำติชมเกี่ยวกับร้านโพธิ์ทองหรือไม่คะ
ไม่เคยค่ะ
เมื่อท่านได้ทำงานกับทางร้านโพธิ์ทองแล้วนะตอนนี้ท่านคิดเห็นว่าเป็นอย่างไรคะ
ก็นี่ไงเมื่อกี้เขาสอนให้ร้อยอ่ะพออันแรกอ่ะ วัดเลยแล้วพออันที่
เอ่อทางร้านมีระบบการจัดการที่ดีนะคะ
ถ้าไม่แน่ใจก็สักสองสาม
ทั้งระบบการรับงานจ่ายงาน
วัดแล้วพอแถวอื่นมันก็รู้แล้ว
รับเงินจ่ายเงิน แล้วก็มีงานที่แบบว่าโอเคมีรูปแบบหลากหลายให้เลือก
เดี๋ยวรอซีดี
อะฮะ
เพราะว่ามันอยู่ข้างใน
ท่านคิดว่างานที่ท่านรับไปทำจากร้านโพธิ์ทองนั้นมีความยากง่ายอย่างไรคะ
อันนี้ต้อง ชิ้นเมื่อมาส่งงานก็เอาต้องเอาใบสั่งชิ้นมาด้วย
มันขึ้นอยู่กับชิ้นงาน แล้วก็ประสบการณ์ของคนที่จะทำงานชิ้นนั้นๆน่ะค่ะ
จะเก็บไว้หรือว่าจะใส่
ท่านคิดอย่างไรกับการที่คนทำแล้วทำไม่ได้หรือทำแล้วต้องแก้งานคะ
แล้วเดี๋ยว มันอยู่ในห้าง อย่าลืมว่า
ก็อาจจะหนึ่ง ไม่มีประสบการณ์ในงานที่ทำใช่ไหมคะ
อันนี้คือเป็นพื้นอันนี้คือหัวใจนะ
แล้วก็ สอง ก็คืออาจ คนที่ทำแล้วทิ้งเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ
วางแนวไหนก็ได้แล้วแต่เรา
กับงานที่ทำมากพอ ก็ไม่มีความอดทน
ซีดี
หลังจากท่านรับค่าแรงจากร้านโพธิ์ทองแล้วจะแนะนำเพื่อนหรือญาติหรือไม่คะ
เดี๋ยวพี่จะหยิบให้ แล้วก็ส่วนตรงนี้
ก็ถ้ามีใครสนใจแนะ
จะเป็นของเราว่าจ้าง
คิดว่าแนะนำค่ะ
ไปเก็บที่ร้านหนึ่งเลยแล้วก็โทรไปที่
สุดท้ายนี้รบกวนให้คำแนะนำกับผู้ที่สนใจในการหารายได้เสริมกับร้านโพธิ์ทองค่ะว่าทำอย่างไรจึงจะได้ค่าแรงพร้อมวิธีคิดและการทำงานค่ะ
ลูกค้าจะไว้หนึ่งร้านสำคัญว่าเวลาส่งมามันส่งจริง หรือว่า เผื่อติดต่อกับทางร้านเองถ้าเกิดสมมติว่าส่งงาน
ก็ถ้ารับงานไปทำแล้วอยากให้มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็โอเคอะ
มีที่อยู่
คือมีความอดทนกับงานที่ทำ แล้วก็โอเค ทำให้ ให้สำเร็จอะค่ะ อือฮึ
ทางร้านขอขอบคุณในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจในการหารายได้เสริมค่ะ เดี๋ยวรับค่าแรงนั่งอยู่ตรงนั้นสักครู่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรับค่าแรงเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ด้านหลัง
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ